เหรียญหาย หาเหรียญไม่เจอ เช็คเหรียญในกระเป๋า Metamask ยังไงนะครับ วันนี้เราจะมีวิธีนะครับ มาสอนทุกคนนะครับที่หาเหรียญไม่เจอในกระเป๋านะ เหรียญหาย หาเหรียญไม่เจอ เช็คเหรียญยังไงนะครับ วันนี้เรามีคำตอบให้นะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาใช้ในกระเป๋า Metamask นะครับ อย่างเหรียญบางตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในกระเป๋าเรานะครับ อย่างเราไปลง AirDrop หรือว่าคนโอนมาที่เราไม่รู้นะครับ เราไม่ได้ add contact นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ add contact ของมัน มันก็จะไม่โชว์อยู่ในหน้า asset ของเรานะครับ มีวิธีทำยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ไปเช็คเข้ามาในกระเป๋าเราแล้วนะครับ เราก็ไปเช็คตรงที่จุดรูปตาสามจุดตรงนี้นะครับบนบนขวามือนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตรง View Account in Explorer ตัวนี้นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บี เอส ซี Scan นะครับ อ่า มันจะเป็นฝั่งของ Binance Smart Chain นะครับ ส่วนใครที่ใช้เช็คเหรียญในในใน Ethereum ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ Etherscan ซึ่งหลักการคล้ายๆกันนะครับ เราก็ไปกดตรงนั้นแล้วก็จะพาเราเด้งเข้ามาสู่จุดตรงนี้นะครับ เราไปเช็คดูว่ามีเหรียญตัวไหนในกระเป๋าที่เราไม่มีนะครับ ตัวนี้ของผมมีที่ add contact มา มันก็จะมีโชว์แค่สามเหรียญนะครับสามเหรียญตัวนี้ผมลองไปเช็คดูว่ามันมีเหรียญเพิ่มไหมนะครับ เราก็ไปเช็คดูตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้มันก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด โทเค็นนะครับ contract ซึ่งมันเป็นบางบางตัวนะครับ บาง contract มันก็เป็นเหรียญที่ใช้ไม่ได้ เป็นเหรียญ scam เหรียญอะไรที่มันเสกเข้ามามั่วนะครับ ตอนนี้เราไปดูว่ามีเหรียญตัวไหนที่เราสามารถขายได้บ้าง อ่า มีตัวนี้นะครับ Studium นะครับ โทเค็น เอส ที ยู ดี นะครับ ถ้าเราเจอเหรียญตัวนี้แล้วเราจะเพิ่มไปในกระเป๋าเรายังไงนะครับ ตัวนี้เรามีอยู่สามนะครับ เราก็เข้าไปที่กดเข้าไปเลย คลิกเข้าไปตัวนี้นะครับ ก็จะมี Contact ให้เรา add นะฮะ นี่ครับ ก็จะเป็น Contact ของเหรียญตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติใครยังไม่ชัวร์นะครับ ให้ไปเช็คตรงที่ตัวนี้นะครับ ให้ไปเช็คตรงตรงที่ Coin Market Cap ก็ได้ครับผม ผมก็จะเอาตัวนี้ลองไปเช็คดูนะครับ เอส ที ยู ดี นะครับ Coin Market Cap นะครับ S T U D นะครับ อ่าฮะ โอเค ก็จะเป็นเหรียญตัวนี้ ลองเช็คดูซิ Contact จะเหมือนกันไหมครับผม โอเค ของ ของ บี พี ตัวนี้นะครับ เราไปเช็คดู Contact นะฮะ โอเค บี อี ศูนย์ บี อี ศูนย์ โอเค Contact ตรงกันนะครับ ลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ Copy Address นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มในกระเป๋าของเราได้เลยครับ กด Import Token นะครับ เสร็จก็วาง โอเค วางเสร็จปุ๊บ มันก็จะโชว์ให้เราแล้วนะครับ แล้วก็กด Add Customer Con โอเค แล้วก็กด Import Token ได้เลยนะครับ แค่นี้ครับ โอเค แค่นี้ก็เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้มัน มันมีแค่สามตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้โชว์ ตัวนี้ก็คือเราก็มีวิธีการง่ายๆ ซึ่งบางตัวเราไม่รู้ว่าเป็นเหรียญของเรานะฮะ เราก็ไปเช็คใน CoinMarketCap ก็ไม่ ไม่รู้ว่ามันอยู่ในกระเป๋าของเราเนี่ย เราก็ไปเช็คดูง่ายๆ ซึ่งตรงกดตรง ตรงนี้นะครับ โอเค ไปเช็คดูอย่างที่เมื่อกี้นะครับ ตัวไหนที่คิดว่าเป็นเหรียญที่เข้ามานะครับ มีบางตัวนะครับ ที่มันไม่ใช่อย่างพวกนี้นะครับ เป็นเหรียญเถื่อน เหรียญที่เสกมา มันไม่ใช่ เราแอดไปในกระเป๋าของเรา มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ โอเค อันนี้เราก็ไปเช็คดูเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว ง่ายไหมครับ โอ้ ถ้าสมมุติว่าบางคนจะถามว่าถ้าสมมุติเป็น Ethereum นะครับ Ethereum เราก็แค่เปลี่ยนตัวเชนนะครับ ไปเช็คเครือข่าย เพราะเหรียญ เหรียญนะครับ เหรียญในกระเป๋า Metamask ของเรามันจะแยกเชนกันนะครับผม ถ้าสมมติเราใส่ ใส่ผิดเชน เหรียญจะไม่เข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับ โอเค เราก็ไปเช็คดูว่าถ้าสมมติว่า Ethereum เรามีเหรียญอยู่ใน Etherscan ไหม ถ้าสมมติมีเราก็ add ถ้าไม่มีเราก็ไม่ add ก็คือเหมือนกันครับ เช็คเหมือนกัน นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีนะครับ ตัว balance ก็ศูนย์ Ether นะครับ Ether Volume ก็ไม่มีนะครับ โอเค ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย